นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันนี้เป็นวันพระแรมแปดค่ำเดือนสิบตรงกับวันอังคารที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยากจะเล่าให้ลูกฟังถึงงานที่เราไปสอนธรรมะให้กับ ลูกๆที่อยู่ในเรือนจำ โครงการที่เราไปที่เรือนจำเนี่ยติดต่อกันมาขึ้นน่าจะขึ้นปีที่สี่ สามปีแล้วนะคะขึ้นปีที่สี่ มีข้อธรรมะที่เขาถาม ฟังดูเหมือนกับว่าเป็นข้อเป็นคำถามที่ ผิวเผิน ไม่สำคัญนะคะสำหรับคนบางคนอาจจะบอกว่าไม่สำคัญ แต่เผลอๆอาจจะถือได้ว่ามันเป็นรูปแบบของคำถาม ที่อยู่ในใจของคนทั่วๆไป คนหนึ่งก็ถามถึงเรื่องการสวดมนต์ว่าเวลาที่เขาสวดมนต์ผิดเนี่ยเพราะว่าเวลาที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเสียงมันจะจอกแจ๊กจอแจมากเขาสวดมนต์ผิดแล้วเขาเริ่มต้นใหม่เนี่ยได้ไหม ถูกไหมสมควรหลวงแม่บอกสมควรสมควรที่จะทำอย่างนั้นนะคะเพราะว่าอย่าว่าแต่ในเรือนจำที่มีเสียงรบกวนเลยแม้บางทีถ้าเราไม่มีสติในการสวดมนต์ไม่มีสมาธินะคะพระเนี่ยพระเณรนั่งอยู่เนี่ยสวดผิดเหมือนกันสวดผิดเหมือนกันนั่นแปลว่าเงื่อนไขในการ สวดมนต์นั้นหนึ่ง ต้องมีสมาธิ สองต้องมีสติสามต้องมี ใส่ใจต้องมีฉันทะความพอใจที่อยากจะสวดมนต์ การสวดมนต์นี้ทำความเข้าใจว่าเป็นการที่เรา เปล่งเสียงของเราเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชา พอเราคิดอย่างนี้ได้นะคะพอเราคิดอย่างนี้ได้นะ ความรู้สึกของเราที่มีต่อการสวดมนต์จะเปลี่ยนไปทันทีเลย นี่ก็มีคนท้องที่มาที่เนี่ยหลวงแม่ก็สอนว่าเออคนท้องเนี่ยให้สวดมนต์นะเขาก็มาสวดมนต์แต่ปากไม่ขยับเลย หลวงแม่ก็ต่อว่าเขาว่าเออทำไมสวดมนต์ไม่ออกเสียงเลยเขาบอกหนูสวดในใจค่ะ สวดในใจเนี่ยนะคะ มันได้ระดับหนึ่งนะแต่มันไม่ได้อีกสองสามระดับระดับแรกที่จะพูดถึงก็คือว่าการสวดมนต์มันเป็นคลื่นเรากำลังสร้างคลื่นให้กับลูกในท้องการออกเสียงสวดมนต์เป็นการสร้างคลื่นสร้างพลังให้กับลูกในท้องที่จะรับสัมผัสได้แต่ถ้า แม่สวดที่ใจก็อาจจะรักษาใจให้เป็นกุศลได้ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้ช่วยลูกในท้องอีกประเด็นหนึ่งของการสวดมนต์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราก็คือว่าในการออกเสียงอักขระภาษาบาลีเนี่ย แต่ละปุ่มแต่แต่ละเสียงเนี่ยนะคะมันจะไปกดปุ่มในปากของเราว่าเราจะใช้ปุ่มไหนฐานฐานอักษรกจะต่างจากฐานอักษรรออย่างนี้เป็นต้นรอเวลาที่เราพูดรอ ฐานเสียงก็อยู่ข้างหน้านะคะแต่ถ้าเราพูดก ฐานเสียงจะอยู่ที่ต้นคอ การที่เราออกเสียงให้ถูกต้องตามปุ่มฐานเสียงเขาบอกว่ามันจะเยียวยารักษาโรคได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นการที่เราออกเสียงว่านะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะคะเสียงคะนะคะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แต่ละปุ่มฐานเสียง ถ้าเราทำซ้ำๆนะคะมันจะเป็นการรักษาตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นอยากจะให้สวดมนต์ให้ออกเสียงออกเสียงแล้วก็ให้สร้างสติแล้วก็ให้จำ ถ้าเรามีฉันทะความพอใจที่จะสวดมนต์การสวดมนต์นั้นมันจะเยียวยารักษาใจเราไปด้วยทันทีเลย คำถามอีกคำถามหนึ่งที่ ลูกในเรือนจำเขาถามนะคะ ก็คือ หลวงแม่สอนให้สอนให้ทำบุญเนี่ยหนูอยู่ในเรือนจำนะหนูจะไปทำบุญได้ยังไงนี่ความเข้าใจของการทำบุญก็คือหมายถึงว่าเอาปัจจัยไปถวายพระหรือว่าซื้อของไปถวายพระอันนี้เป็นการทำทานซึ่งเป็นบุญแบบหนึ่งแต่บุญมีหลายแบบบุญไม่ได้จำกัดว่าจะต้องควักเงินในกระเป๋าใส่ซองถวายพระเท่านั้นคนไทยจะติดนะเข้าใจว่าการทำบุญหมายความไปอย่างนั้นแล้วละเลยการทำบุญที่จะเอาตัวเราเป็นฐานเอาตัวเราเป็นฐานคืออะไรเมื่อกี้ลูกอาราธนาศีลใช่ไหมลูกรับศีลไปแล้วลูกรับศีลไปนะก่อนที่ลูกจะรับศีลลูกรับอะไรด้วยรับไตรสรณาคมด้วยใช่ไหมลูกบอกว่าติสรณีนะสห ติสรณีนะก็คือไตรสรณาคมสหไปด้วยกันกับปัญจศีลังศีลห้านะคะอันนี้พระไม่ค่อยอธิบายเราก็ทึกทักเอาว่าการที่ให้ศีลก็ต้องอย่างนี้แหละแต่จริงๆแล้วสำคัญกว่าศีลคือไตรสรณาคม ไตรสรณาคมสำคัญกว่าเพราะไตรสรณาคมจะเป็นไตรสรณาคมจะเป็นตัวกำหนดว่าเราเป็นชาวพุทธ เราประกาศตนเป็นชาวพุทธนี่คือความงดงามของการที่เราจะบอกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเวลาที่เณรเขาบวชกันคุณโยมเณรเขาบวชกันเนี่ยเขาว่าสองเซตนะคือเซตหนึ่งภาษาบาลีคือพุทธังสรณังคัจฉามิแล้วก็จะว่าอีกเซตหนึ่งเป็นสันสกฤตพุทธังสรณังคัจฉามิหลวงแม่ถามพระอุปัชฌาย์ที่บวชให้นะคะว่าทำไมจะต้องสวดทั้งสองทั้งสองภาษา ท่านบอกว่าในสมัยโบราณนะมีอาจารย์บางท่านที่มาจากสายสันสกฤตมีอาจารย์บางท่านที่มาทางสายบาลีเพื่อที่จะให้อาจารย์ท่านพอใจทั้งสองฝ่ายให้สวดทั้งสองอย่างให้สวดทั้งสันสกฤตให้สวดทั้งภาษาบาลีเราก็เลยมีความรู้เพิ่มเติมขึ้น แล้วก็ในพระไตรปิฎกนะจะสอนเราทำอะไรนี่จะสวดสามครั้งสวดสามครั้งสามครั้งเพราะว่าสมัยก่อนไม่เขียนนะไม่ใช่ไม่มีภาษาเขียนค่ะแต่เรื่องราวของการปฏิบัติพระศาสนาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่อาจารย์ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์จะเป็นการถ่ายทอดโดยตรงจึงให้พูดซ้ำๆการพูดซ้ำๆก็คือให้ทบทวนให้มั่นใจคนที่ขอไตรสรณาคมให้พูดสามครั้งพูดไปแล้วจบหนึ่งนะคะให้พูดอีกดุติยมปีครั้งที่สองตาติยมปีครั้งที่สามให้เกิดความมั่นใจว่าเราขอไตรสรณาคมแน่ๆในสมัยดั้งเดิมตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะ แค่กล่าวไตรสรณาคมนะคือ ฟอร์มูล่าสูตรสูตรของการเป็นสามเณร สามเณรนะรับพุทธังพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยเป็นสามเณรแล้วนะคะต่อมาจึงมาพัฒนาขึ้นว่ารับไตรสรณาคมแล้วต้องรับศีลสิบต้องอะไรอะไรนะคะเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ไตรสรณาคมนี้เป็นรูปแบบแรกของการประกาศตนเป็นพุทธมามกะเป็นรูปแบบแรกของการบวชสามเณรสมัยพุทธกาล เรา น้อมนำทำความเข้าใจอย่างนี้เวลาที่เรากล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเราเกิดความตื่นตัวว่าที่เราขอพุทธะ เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกถึงนี้มีนัยยะสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าเราเอาพุทธะเป็นเป้าหมายในชีวิตของเรานะคะ ไม่สำคัญว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่สำคัญนะสำคัญตรงที่ว่าพุทธะนั้นเป็นสิ่งที่เราหากน้อมนำไปปฏิบัติเราก็เข้าถึงได้ด้วยนี่ต่างหากสำคัญนะคะถ้าหากว่าพุทธะนั้นเข้าถึงได้เฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเรามาถือพุทธทำไมเนี่ย ใช่ไม่ใช่ที่เป็นจริงสำหรับพระพุทธเจ้าท่านทำให้ดูเพื่อที่จะบอกว่าถ้าลูกปฏิบัติลูกก็จะเป็นจริงได้อย่างนั้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไตรสรณาคมฟอร์มูล่าของไตรสรณาคมมันจึงกินนัยยะลึกซึ้งมากลึกซึ้งมากแต่ถ้าหากเราไม่น้อมนำทำความเข้าใจกับไตรสรณาคมมันก็จะผิวเผินมันก็จะผิวเผินนะคะเรารับไตรสรณาคมด้วยความเข้าใจตั้งมั่นชัดเจนเป็นบุญกิริยาสำเร็จไปแล้วตั้งแต่เปล่งเสียงรับเลย เสร็จแล้วก็รับศีลอีกรับศีลนี้ก็คือการวิรัตวิรัตแปลว่างดเว้นงดเว้นที่ไหนงดเว้นที่กายงดเว้นที่วาจา เท่านั้นนะ ศีลเป็นเครื่องประคองให้เราตั้งมั่นด้วยกายและวาจาแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีใจที่จะรับศีลประคองอยู่รอดไหมประคองอยู่ไม่รอดนะคะยาที่จะมาเยียวยาใจของเราก็คือธรรมะ ธรรมะของพระพุทธองค์นะคะที่จะเป็นยาที่จะมาเยียวยาใจของเราเพราะฉะนั้นตั้งแต่กล่าวคำขอศีลตั้งแต่รับไตรสรณาคมตั้งแต่รับศีลล้วนแล้วแต่เป็นบุญกิริยาสำเร็จทันทีที่ทำ สำเร็จทันทีที่ทำเพราะฉะนั้นหลวงแม่ก็ถามลูกๆที่เขาอยู่ในเรือนจำนะคะเมื่อตอนที่หลวงแม่เข้ามาเนี่ยลูกสวัสดีหลวงแม่หลวงแม่คะสวัสดีค่ะหลวงแม่คะนมัสการค่ะ ใจลูกน้อมหรือเปล่าน้อมหลวงแม่น้อมถ้าใจน้อมก็สำเร็จตรงนั้นเหมือนกันได้บุญกิริยานับตั้งแต่กราบพระแล้ว เพราะฉะนั้นหลายช็อตที่เข้ามาเนี่ยนะคะได้บุญกันแล้วทั้งสิ้นเสร็จแล้วก็ทำสมาธิด้วยกัน นะคะนั่งทำสมาธิด้วยกันท่ามกลางเสียงจอกแจ๊กจอแจคือเจ็ดสิบคนก็อยู่กับหลวงแม่ตรงนี้นะคะแต่ฝั่งโน้นก็ทำขนมเค้กฝั่งนี้ก็ทำถุง เสียงดังถึงกันหมด แต่ว่าสักแป๊บหนึ่งของใจที่เขารวมลงเป็นสมาธิเขาก็ได้กุศลแม้แต่ความคิดอยากทำสมาธิก็เป็นกุศลก็เป็นบุญ ตอนท้ายตอนท้ายตอนที่เราจะกลับแล้วนะเขาขอนี่ขอเองเลยนะเรียกว่าตามคำขอเลยว่าขอให้หลวงแม่นำสวดมนต์บทพาหุง บทพาหุงพอสวดมนต์บทพาหุงนะหลวงพี่บอกนะคะว่ามีบางคนที่นั่งสวดมนต์น้ำตาไหลน้ำตาไหลเป็นปิติดีใจดีใจที่ได้มีโอกาสสวดมนต์เพราะเวลาเขาสวดเองนะเขาสวดไม่เพราะเขาบอกนะคะว่าสวดไม่เพราะเพราะว่าสวดให้มันจบๆไปอย่างนั้นน่ะนะคะเร่งสวดให้มันจบๆไปอย่างนั้นเองพอมาสวดมนต์กับพระเนี่ยเขาก็ปลื้มปิติน้ำตาไหลนี่ก็เป็นบุญกิริยาถ้าใจเขาไม่ได้น้อมนะคะเขาก็ไม่ได้รู้สึกปลื้มปิติเขาก็ไม่ได้บุญก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าการทำความเข้าใจในเรื่องบุญเนี่ยมันมีหลายแบบนะคะไม่จำเป็นที่ต้องควักเงินในกระเป๋าเอาไปถวายพระอย่างเดียว ถ้าหากทำเองเนี่ยจะได้ตรงกว่าด้วยซ้ำเพราะการถวายของกับพระเนี่ยเป็นทานค่ะทานคือการให้เอาไปให้เพื่อเออพระดีก็ดีไปพระไม่ดีก็เสมอตัว ให้คิดว่าเป็นการรักษาพระศาสนาโดยการที่ทำทานนะคะแต่เพราะถูกจำกัดอยู่ในเรือนจำสามารถจะตั้งสติวันนี้เราจะทำบุญโดยการที่รักษาใจของเราให้เป็นกุศลรักษาวาจาของเราให้เป็นกุศลล้วนแล้วแต่เป็นเส้นทางของการปฏิบัติทั้งสิ้น นะคะเป็นเส้นทางของการปฏิบัติทั้งสิ้นนะคะก็ขอขอบคุณญาติโยมที่ตั้งใจฟังนะคะญาติโยมญาติโยมที่ฟังตามตามคำสอนของหลวงแม่ทาง YouTube นะคะขอให้จิตใจเบิกบานนะคะเป็นกุศลเช่นกันค่ะขอเจริญพร